คือบ้านของนายโอนะครับนายโอ
บ้านไผนี่
ซึ่งเป็น ผอ.กองคลังตำบลบ้านลาดนะครับ
ผอ.กองคลัง
ผอ.กองคลังตำบลบ้านลาดครับ
เหรอ
องค์การส่วนตำบลบ้านลาด
อบต.
องค์การส่วนตำบลบ้านลาดนะครับ โอ้ ในบ้านก่อนที่ร้อยโทประหยัด โพไพที่จะพบกันครั้งแรก ก็ที่บ้านนี้แหละครับ
อ๋อ
นะครับ ก็เลยมาชม พามาดูบ้านเราว่า เออ เป็นอย่างนี้ แต่ไม่มีใครอยู่ครับ
แสดงว่าเขามีบ้านสองหลังที่สัน
ครับ ราชบุตรราชธิดาก็ไปทำงาน
อ๋อ
ไม่มีใครอยู่
นี่บ่ นะครับ เขามีบ้านสองหลัง
ครับ บ้านสองหลังสามหลัง ก็แล้วแต่ของเขาว่า
ไกลกันบ่ บ่ไกลเป็นมั้ง
ไม่ไกลครับ ออกไปนี่ 500 เมตรก็ถึงบ้าน
อ๋อ
นะครับผม อันนี้คือบ้านเขานะครับ มีความภาคภูมิใจนะครับ
สวน
ไม่บ้านชมนะครับ นี่เป็นบ้าน ภาษาลาวเขาเรียกบ้านทำอิฐทำก่อนะครับ บ้านเพิ่งสร้างก่อร่างสร้างตัวกับคุณนายโอ ผอ.กองคลัง เอาองค์การส่วนตำบลบ้านลาด ครับ จบครับ
เออ จบ
ชมหน้าบ้าน เอ๊ะ แต่บางครั้งนะครับ นี่แหละครับ คือ
ไปเบิ่งอ้อมๆ เฮือนเขา อ้อมบ้านเขานี่เป็นจังได
รอบบ้านเขาอาจจะรกรุงรัง
ไป ไป ย่างไป ย่างไป
เขาไม่เคยมา
ไม่ค่อยได้อยู่
บางครั้งเขาก็มานะครับ อันนี้คือ
ต้นไม้หลายแฮงเนาะนี่เนาะ
พูดง่ายว่าเขาอนุรักษ์ อยากได้อะไรเขาไม่หวงไม่ห้ามนะครับ
โอ้ อนุรักษ์ธรรมชาติขนาดเนาะนี่
นะครับ มีต้นไม้นานาชนิดนาพันธุ์
โอ้ หลายหลายต้นไม้หลายอย่างเนาะ
บางครั้งนี่ เอ๊ะ คนรีวิวคนอะไรเนี่ย เดินดีไหมอะไรไหม เอ้ย เออ ดีนะครับ ต้นไม้เนี่ยต่างความรู้สึกหนึ่งต้นอะไร ถ้าคนข้องใจมีปัญหาอะไรถามผมนะครับ
โอ้ย ตันละตัวนี่ ไปบ่ได้ตัว
อันนี้คือถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าอาซั่วหมีนะครับ นี่คือถังน้ำนะครับ แล้วกลับทางเดิมนะครับ คุณบริหารต่อนะครับ อันนี้
ไปหม่องเก่า ย่างหลบไปหม่องเก่า
นะครับ มา
ไปบ่ได้ มันตันแล้ว
นี่ นี่เนาะ นี่
ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้ย สิได้ขอจักต้นเด้นี่
เอาไหม
โอ้ย อยากได้อยู่นี่
เออ ต้องถามเขาว่า คนดูแล คนเข้าใจนะครับ
มันตันมาก็เลยกลับ
สวัสดีครับ คุณ พอดีครับมา
มันตัน มันตัน
เออ อะไรตัน ข้างหลังนะครับ ก็ดี ดูดีนะฮะ
มันตันก็เลยกลับ
ดีใจครับที่ได้มาบ้านผู้พันเก่านะครับ ไอ้เหี้ยเก่าอะไรต่างๆนะครับ
เขาชื่อหยังล่ะ ผู้พันเก่าชื่อหยังอ่ะ
อ๋อ ซึ่งแต่ก่อนนั้นเขาทำงานอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พลกอง 10 อะไรนะ พล 12 ของ
พล ร.2
พล ร. อ๋อ นะครับ พล ร.2 ผมไม่เข้าใจกับชีวิต
ลูกน้อง ลูกน้องไอ้ทหารเสือ
กับชีวิตทหารนะผมรู้จักแต่ว่า
นักรบบูรพา
อะไรนะ ตอนนี้คืออะไรนะ ตอนนี้เขาพี่ป้อมอ่ะ
บูรพาพยัคฆ์ ไปเบิ่งทางข้าง ไปเบิ่งทางข้างบ้านก่อน
ป้อมเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะ
พาไปเบิ่งทางหลังเบิ่งบ้าน
แต่พี่ป้อมบ้านผม
ย่าง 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 ย่างไป
แต่พี่ป้อมบ้านผมเขาขายไอติมนะ
เขาเคยอยู่กับบิ๊กป้อม
นะครับ นี่ เขาเคยทำงานแบบอะไรอ่ะ เขาขายไอติมนะครับ พี่ป้อมบ้านผมนะครับ ตอนนี้ อันนี้ครับ ท่านมาดูสังเกตการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มาเยี่ยมเพื่อน
ขออนุญาตครับ อ๋อ มาเยี่ยมเพื่อนใช่ไหมครับ เพื่อนท่านนะครับ
ประหยัด โพไพ
อ๋อ ครับผม ครับ ดีใจนะฮะ ที่ว่า
รู้สึกว่า
ยังไม่ลืมกันไม่ทิ้งกัน
รู้สึกว่ามีความสุขนะ
ครับผม นี่แหละครับ
ที่บ้านช่องเขา
เราอย่าลืมนะครับว่า
บ้านช่องห้องหอ
ซึ่งในบางนะ ในอดีตเราไม่พูดถึงว่าเราเคยปฏิบัติงานหรือที่อะไรต่างๆ วันนี้ดีใจนะครับ
ดีใจที่ว่า
ที่ได้มานะครับ
ที่เพื่อนเรา
ครับผม เขามี
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ยังครับ ยังขาด เราจะพาไปตรงนี้ครับ อันนี้เขาปลูกไว้ที่ เขาปลูกไว้นานแล้วครับ แต่เขาไม่มีคนดูแลนะครับ อันนี้ถ้าเราเสาะแสวงหาก็จะได้นะครับ มีพาพายา มีลายจูด มีชิลี ชิลี อันนี้
ปลาคาม
แฮมมาริน บี ผึ้งนะครับ ผึ้งบี แล้วอันนี้แมงโก้นะครับ อันนี้พาพายา อันนี้คือทัวเลตนะครับ ที่ไปดูนะครับ สิ่งต่างนะครับ ตอนนี้คณะที่มาตรวจเยี่ยมมาดูแล้วพวกกำลังสนุกเพลิดเพลิน เอนจอยกับลายจูด
ทัศนศึกษา
ลายจูดนะครับ คือเก็บมะนาว พูดง่ายๆ นะครับ
มาทัศนศึกษา
เอามาเผื่อฉันมั่งนะ
บ้านเก่าเพิ่น นี่
โอ้ คุณนิ่มครับ ดี
โอ้ พากันไปเบิ่งหยังเนาะบาดนี้ โอ้ โอ้ มาทัศนศึกษา มา คือมาเก็บบักนาวเขาเนาะบาดนี้
อันนี้คือลายจุดมะนาวนะครับ นะครับ ลายจุด นี่ อันนี้คือเขาทำมา
ทัศนศึกษาเชิงดำรงชีพ
นะครับ มานาน
โอ้ มาหาของกินของอยากบ่
นะครับ
เห็นอีหยังก็เก็บเอาเบิดเนาะพวกนี้
อันนี้คือชิลี ชิลีนะครับ
โอ้ย
ชิลีนะครับ
มึงเห็นบ่ข้างบนไง
ไหน
ใหญ่มันพุ่น
ครับ
ต้น มิ่มบ่ เออ โอ้
เห็นไป
ถ้าภาษาเขาเรียกอะไรนะ สปีชีส์ เห็ดจริง แต่ว่าพริกชิลี ชิลี ชิลี สปีชีส์ yes way พามา yes sir.